สวัสดีนะครับทักทายกันนะครับ ก่อนไปทำงานนะครับ เช้านี้นะครับ ก็ ท่านผู้ชมก็จะว่าผมบ้าหวยกันแล้วกันนะครับ มันช่องหวยก็ต้องคุยแต่เรื่องหวยและไม่ได้คุยเรื่องอื่นนะครับสำหรับคนชอบหวยนะครับ ถ้าคนไม่ชอบหวยก็จะว่าไอ้นี่มันบ้าหรือเปล่าวะ เอ้เมื่อคืนนะครับ ก็ ฝันแปลกๆนะครับ ฝันแปลกๆผมไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อนนะครับไม่ไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อนท่านผู้ชมก็ไปตีความฝันด้วยแล้วกันนะครับ ก็แต่ว่าเน้นย้ำนะเพราะว่าตัวเลขผมยังไม่ได้ซื้อสักตัวนะตัวที่ผมจะซื้อผมก็บอกท่านผู้ชมไปแล้วนะเพราะว่าผมรอไปที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ก่อนนะครับ ไป ผมจะไปดึงลอตเตอรี่ที่นู่นนะครับ ไปศาลเจ้าแม่ฮันนี่นะครับ เพราะว่ามี คนฝากซื้อด้วยนะครับ ก็คือแฟนแฟนก็ฝากซื้อลอตเตอรี่นะครับ ทักไปที่นู่นให้ดึงนะครับ ถ้าได้นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะให้ดึงตัวไหนนะครับ แต่สำหรับผมก็เดี๋ยวรอดูเลขที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ แต่เมื่อคืนเนี่ยฝันเห็นเต่า ฝันเห็นเต่าท่านผู้ชม ฝันเห็นพี่ชายผมเนี่ย พี่ชาย แบกเต่านะครับ ตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ เต่าสีทองนะครับ เต่าสีทอง แบกแล้วก็มาทิ้งนะครับ มาทิ้งลงใส่ที่บ้านผมนี่แหละบ้านหลังนี้นะครับ บ้านผมบ้านเลขที่สองร้อยนะครับ แบกมาเขาบอกเออ บอกว่าเอาเต่ามาจากเขื่อนว่างั้นนะในความฝันนะครับ แบกมาเต่าตัวใหญ่มากตัวโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับ เต่า ผมก็เลย เออ ก็เลยว่าว่าเออไหนๆก็แบกมาแล้วก็ในความฝันเนาะก็บอกว่างั้นก็ขอหวยก็แล้วกัน ขอหวย พอเปิดไปนะท่านผู้ชม เต่านะแต่ว่าตัวเลขเนี่ย ตอนแรกตอนแรกว่าจะเอาแป้งไปทาไปทาไปทาที่กระดองเต่าข้างบน แต่ยังไม่ได้ทานะครับ พอพอเต่ามันหงายท้องขึ้น อยู่ในกระดองอ่ะ อยู่ในกระดองเต่านะครับ ผมเห็นตัวเลขเนี่ย ชัดมากเลยนะครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับ แต่ไม่รู้ออกไม่ออกไม่รู้นะ แต่ว่าฝันเห็นเต่านะครับ ฝันว่าพี่ชายแบกเต่ามาให้ตัวใหญ่มาก ชัดมากนะครับ เออดูหนังเยอะหรือเปล่านะครับ หรือคุยเรื่องหวยเยอะหรือเปล่านะครับ เต่า ผมไปดูในในหนังสือทำนายฝันเนี่ย ไปดูหนังสือในหนังสือทำนายฝัน เขาบอกว่าคนฝันเห็นเต่าเนี่ยจะได้โชคจากสัตว์สี่เท้าสองเท้านะครับ แต่ว่าในความฝันเนี่ย ผมเห็นตัวเลข เลขแปดนะครับ เลขแปดเนี่ยขึ้นชัดเลยอยู่ในตัวเต่านะครับแปดเนี่ยชัดเลยเหมือนมีคนเขียนไว้เลยนะครับ อยู่ในกระดองด้านในนะครับ อยู่ในกระดองเต่าด้านในนะครับ เลขแปด เลขแปดเลขเจ็ดนะครับ เลขแปดเลขเจ็ดเลขห้า แปดเจ็ดห้านะครับแปดเจ็ดห้าอันนี้ อันนี้ความฝันนะครับ เน้นย้ำว่าเป็นความฝันนะบางคนบอกว่า ไหนเต่าจะถามหาเต่าฝันฝัน เมื่อคืนฝันเห็นเต่านะครับสำหรับงวดวันที่สิบหกนะครับ รู้สึกว่าเลขมันจะมาในทิศทางเดียวกันนะครับ ทิศทางเดียวกันที่ว่าผมว่า เลขแปดมันหายไปนานนะครับ แปดเจ็ดห้านะครับ นี่ ผมเห็นที่กระดองเต่านะครับแปดเจ็ดห้า ฝันเห็นเต่านะครับ เต่า ต้องเขียนไว้ก่อนเต่านะครับฝันนะครับฝันเห็นนะครับฝันเห็นเต่านะครับงวดวันที่สิบหก พฤศจิกายนนะครับหกหกนะครับ แปดเจ็ดห้านะครับแปดเจ็ดห้า ท่านผู้ชมชอบหรือเปล่านะครับแปดเจ็ดห้า แต่เต่าทีนี้หลังจากเต่าพอผมจะเอาไปปล่อยเลยทีนี้ แล้ว มีพี่อ่ะแกแกไปทำเต่าแรงทีนี้เต่า กระดองเต่าเนี่ย มันเหมือนเหมือนเต่าเนี่ยบาดเจ็บนะครับเต่าเนี่ยโดนเหมือนเหมือนร่องรอยโดนรถเหยียบรถอะไรมานี่แหละแต่ว่าเป็นแผลเดิมนะครับแผลเก่าที่หายแล้วทีนี้พอเต่าเต่ามันร่วงร่วงลงพื้นยกขึ้นแล้วเต่ามันร่วงลงพื้นนะครับ ว่าจะไปปล่อยและทีเนี้ยกระดองเต่ามันหลุดออกนะครับหลุดออก ผมก็โกรธนะครับร้องไห้ให้พี่นะครับร้องไห้บอกว่าไปทำเขาทำไมอะไรเงี้ยเขาเก็บเขาเจ็บอย่างเงี้ยผมว่าผมจะเอาไปปล่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผมได้เต่ามาผมจะเอาไปปล่อยที่วังเต่านะครับประจำนะครับวังเต่าก็คือสระเต่าโบราณสระเต่าอาถรรพ์ที่ผมเคยเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมมาชมนะครับสระเต่าโบราณ ในความฝันผมก็เลยเก็บเต่าตัวนี้ไว้ก่อนบอกว่าผมผมกระดองเต่ากับเต่าเนี่ยมันหลุดออกจากกันนะทีนี้ผมก็เอาเต่าเนี่ยกลับมาใส่นะครับเออท่านผู้ชมมัน <laughs> มันตลกเนาะความฝันเนี่ยมันตลกนะถ้ามองไปอีกลักษณะหนึ่งเอ๊ะมันเป็นไปได้อะอยู่ดีๆตัวเต่าเนี่ยออกจากกระดองเต่านะครับตัวเต่าจะออกจากกระดองเต่าเต่าแล้วก็เต่าเนี่ยร้องไห้ด้วยนะแต่เต่าตัวใหญ่มากเต่าร้องไห้ เต่าน้ำตาไหล นะครับน้ำตาเขาไหลเลยนะครับผมผมมองดูเห็นน้ำตาเขาไหลผมก็ เหมือนจะร้องไห้กับเต่านะครับในความฝันผมเนี่ยผมสงสารเขานะครับสงสารเต่า ทีนี้ผมก็เลยเอากระดองไปให้เขาเขาก็เลยเข้าเข้าไปกับกระดองของเขาคืนผมก็เลยเอาเอาเต่าเนี่ยมาใส่ไว้กับกระมังนะครับกระมังเอาไว้เพื่อรักษาว่าจะให้เขาฟื้นตัวดีนะครับเต่า ฟื้นตัวดีผมถึงจะเอาไปปล่อยนะครับทีนี้ผมก็รู้สึกรู้สึกตัวนะครับรู้สึกตัวเฮ้ย ทำไมผมฝันแปลกๆอย่างเงี้ยนะ ทำไมฝันแปลกๆแบบเนี้ยท่านผู้ชมแต่เน้นย้ำนะว่ามันเป็นความฝันนะผมก็เลย ไม่เคยฝันแบบเนี้ยฝันฝันพี่ชายแบกเต่ามาให้ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากและในกระดองเต่าเนี่ย แปดเจ็ดห้านะครับแปดเจ็ดห้าผมเห็นชัดเลยนะครับแปดเจ็ดเต่าเนี่ยมันก็แทนแปดอยู่แล้วนะครับเต่าเนี่ยมันก็แทนแปดอยู่แล้ว เต่าเนี่ยมันก็แทนแปด แปดหรือแปดมันจะมานะครับแต่ผมชอบอยู่นะแปด งวดนี้ผมชอบอยู่แปดเนี่ยแต่ว่าจะมาหรือไม่มาผมไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับสำหรับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับที่จะถึงนี้นะครับสำหรับตัวเลขเนี่ย แปด หรือมันจะติดแปดนะครับหรือมันจะเลขมันจะเข้าแล้วนะครับเต่าสีทองเลยนะครับเต่าสีทองเลขที่อยู่ในเต่าเนี่ย แปดเจ็ดห้าผมเห็นชัดเลยนะครับชัดเจนเลยนะครับชัดเจน แปดเจ็ดห้านะครับเต่าถ้าในหนังสือทำนายฝันเนี่ยเขาบอกว่าจะได้โชคได้ลาภจากสัตว์สี่เท้าสองเท้านะครับ สี่เท้าสองเท้าอะไรเนาะนกหนูเหรอ หรืออะไรอ่ะ ท่านผู้ชมคิดเห็นว่ายังไงนะครับว่าความฝันแต่มันเป็นเน้นย้ำว่าเป็นความฝันนะท่านผู้ชมนะ เต่านะครับฝันเห็นเต่าหญิงชายใดฝันเห็นเต่าหรือได้จับตัวต้องเต่าหรือตะภาพน้ำทายว่าจะได้ ได้ลาภ จากสัตว์สี่เท้าสองเท้าได้ลาภ อืมได้โชคได้ลาภนั่นแหละสี่เท้าสองเท้าในระยะอันใกล้นะครับตัวเลขที่เขาให้เนี่ยเขามี สี่สาม สี่ห้า ศูนย์ห้าสี่ สามสี่ห้านะครับ สามสี่ห้า เจ็ดสี่ห้า สี่หกห้านะครับรู้ว่าจะมีมันจะมีเลขเลขที่มันตัวเหมือนกันนะครับมันจะมี เออเลขในทำนายฝันเขาคล้ายๆว่าจะมีสี่ห้า มีสี่ห้ามีเจ็ดห้า มีหกห้า สามสี่ห้า สามสี่ห้าแล้วก็มีหกห้านะครับโอ้ทำไมมันหลายตัวแท้ <laughs> มันจะมีเงินซื้อไหวไหมเนี่ย <laughs> ในหนังสือทำนายฝันเนี่ยเขาบอกว่าสี่ห้า เจ็ดห้า สามสี่ห้า สี่ห้าหก สี่หกห้านะครับ เออมีเจ็ดห้ามีแต่ว่ามันแต่ว่ามันมันมันตรงกันนะครับมันตรงกันกับเลขที่ผมเห็นอยู่ในกระดองเต่าเต่ามันก็แทนแปดอยู่แล้วนะครับเต่า พันว่าได้จับจับก็เจ็ดเต่าก็แปด มือก็ห้า เจ็ดแปดห้า แปดเจ็ดห้าเจ็ดแปดห้าแปดห้ามันออกยากหรือว่าเลข เลขมันจะเข้าแล้วนะครับหรือว่าเลขมันจะเข้าตามสูตรแล้ว อันนี้ท่านผู้ชมก็เอาเป็นดุลพินิจก็แล้วกันนะครับเพราะว่า เออ ก็ไม่รู้ว่าเลขมันออกตัวไหนเนาะไม่รู้ว่าเลขมันออกตัวไหนหรอกนะครับเพราะผมผมก็ไม่ทราบท่านผู้ชมเองก็ไม่ทราบนะแล้วก็สันนิษฐานได้แต่สันนิษฐานนะพอเวลาวันออกมาก็โอ้ย ว่าแล้วนะครับไม่น่าเชื่อเลยเชื่อปุ๊บซื้อตามที่ไหนเงินหมดตู้ตังทุกทีแต่เน้นย้ำตัวเลขนะผมก็ซื้อนะครับผมก็ซื้อเหมือนกันกับท่านผู้ชมนั่นแหละนะครับแต่อันนี้ก็เน้นย้ำท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับว่าเจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดห้า แต่เลขสูตรตะขำมันห้าห้าหกเจ็ดหรือสูตรคุณตะขำมันจะมาคู่งวดนี้นะครับ เจ็ดแปดห้า ของคุณตะขำสูตรตะขำมันห้าหกเจ็ด เออห้าหกเจ็ดหรือมันจะเจ็ดห้าถ้ามันมันจะมาลักษณะนี้นะครับแต่ถ้าใครชอบนะครับแต่เต่าเนี่ยมันแทนแปดอยู่แล้ว ก็ความฝันก็เก็บมาฝากท่านผู้ชมก่อนไปทำงานเช้านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับงวดที่จะมาถึงนี้นะครับสิบหก พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับฝันเห็นเต่า